สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับผมวันนี้อยู่กับผมเสาครับผม กับเกม Last Day on Earth ครับเรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยครับผม part ที่แล้วหลังจากเราฟาร์มเสร็จนะ เราทำการกลับบ้านมาเก็บของกันครับ มา ดูกันสิว่ามีลูกหมาเนี่ย จะปรับแสงนิดนึงครับมันจะมืดไปนิดนึง หมาที่ผมไม่อยากจะเลี้ยงหรอกตอนนี้ มันเลี้ยงไปก็ไม่มีความหมายนะเพราะว่ามัน เอาไปใช้ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเผาเหล็กกันครับผมจะเอาเหล็กมา เหล็ก เผาเหล็กเผาเหล็ก เผาอะไรปลูกผักด้วยมา แกะมาต่อ นี่เต็มยังเต็มแล้วนะครับ จะต้องไปทำกับข้าวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนกินไปเลย รกไม่รู้กลับมาทำไม <laughs> ไม่ได้ดู โอเคก่อนแยกให้เป็นระเบียบครับ แยกให้เป็นระเบียบก่อนนี่นะแยกไปไม้หิน ไม่ต้องมาทำอะไร ทิ้งอะไรด้วย เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ครับ โอเคงั้นไว้สองอันจะไปฟาร์มต่อ นี่เก็บไปก่อน ต่อไปเราจะทำอะไรกันดี เดี๋ยวดูก่อนจริงๆมันยังทำอะไรไม่ได้นะมันต้องรอเลเวลครับ พอเลเวลมันยังไม่ถึงมันก็ยัง craft พวกอะไรพวกนี้ไม่ได้นี่ก็ยัง craft ไม่ได้ เลเวล14ปังตอก็ยัง craft ไม่ได้ แฉลงก็ยัง craft ไม่ได้จริงๆถ้าต้อง craft นี่คือ นี่มีดพระนี่ต้อง craft ไม่ได้ครับ เลเวลยังสูงเลย52เลย นี่ผมเพิ่ง73เองชิบหายแล้ว อีกนานอีกยาวไกล ฟาร์มต่อ เดี๋ยวดูกันครับว่าเราทำอะไรไปบ้าง วิทยุไงน่าจะประกอบได้แล้วนะ โอเคเดี๋ยวดูของครับโอเคมีทรานซิสเตอร์โอเคได้2ชิ้น เดี๋ยวเติมเลย ทรานซิสเตอร์5ชิ้นพอดี5ชิ้น นี่ก็ครบปั๊บทรานซิสเตอร์ครบ ขาดน็อตกับเทปนะ เดี๋ยวเอาเทปก่อนครับ เทป ไป ปิดบานเกล็ดให้หน่อยดิ ฝนเสียงดังมากเลยเสียงฝน เหลือน็อตมี2ตัวเองวะอะไรวะเนี่ย ขาดอีก3ตัวก็จะประกอบวิทยุได้นะก็จะดูรหัสบังเกอร์ได้ครับ หาก่อนไม่มีแล้วนะ เอ๊ะมันเอาที่ไหนได้บ้างตรงนี้ก็เอาไม่ได้แล้วตายไปแล้ว ต้องไปฟาร์มหาน็อตมา ใช้เยอะเหมือนกันเนี่ยอุปกรณ์รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องไปหามาก่อนนะครับ เดี๋ยวยัง เราค้นดูก่อนครับว่ามีพอ จะต้องสร้างอะไรบ้าง ปิดอีกโอ้ ยังไม่มีเลยเนี่ยตัวหมิ่นก็ยังอาบน้ำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ต้องสร้างเครื่องอาบน้ำกันครับ นี่เหม็นแล้ว <laughs> โอ้พูดถึงก็เหม็นเลย ต้องอาบน้ำนะ ตัวนี้ใช้ไม้ หญ้าแผ่น แล้วก็ เหล็ก3นี่น่าจะประกอบได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กัน ไปกันเลย นี่ก็ต้องคราฟให้ได้นะแต่ตัวนี้มันตัวกรองน้ำจากน้ำค้าง เราต้องมีอ่ะไม่งั้นแม่งไม่มีน้ำกินอีก อันนี้คราฟได้ไหม คราฟได้นะครับใช้เหล็ก มีไหมมีเหล็กอยู่ปั๊บเทไม้ ครับ ปั๊บ นี่ ครับ ขาดอะไรไหมโหไม่พอ เขาเรียกอะไร ไม่พอว่ะ รับตรงนี้ได้ดีกว่า ผมดูก่อน มันมีน้ำ อันนี้กดรับก่อนครับ16รายการ ทำภารกิจไว้แต่ปังตอมาอันนึงด้วย มีปะ ไม่มีแล้วนะ เฮ้แค่นี้ก็ถือว่าแจ๋วอยู่ครับ ถือว่าแจ๋วเลย ยังเรายังไม่เป็นสายเติมตอนนี้ เดี๋ยวรอเลเวลสูงๆครับเดี๋ยวต้องเติมเพื่อซื้อชิ้นส่วนมอไซค์นะแล้วก็กระเป๋าอะไร เติมมันไปไม่ได้มันโอ้โห นี่ไงน็อตสกรูได้มาแล้ว เอามาประกอบในวิทยุได้ครับรับไปก่อนเลย อะไรอีก ผมจะเก็บถ่านไว้นะแล้วก็ต้องหาไอตัว ที่เป็นเหล็กกล้ามาคับกระเป๋าเลเวล3หาอะไรไม่โคตรยาก นี่ใส่น็อตไปก่อนปั๊บเรียบร้อยสรุป นี่ครับได้วิทยุมาแล้ว1เครื่อง เดี๋ยวนี้วางมัน หาตำแหน่งเหมาะๆนะ ตรงไหนดีนะเราย่อขยายแผนที่ดูแป๊บนึงครับ ติดเลยวะทำไมไม่มาวะ เฮ้ยทำไมค้างโอเคได้ครับ นี่ เปลี่ยนตำแหน่งแป๊บนึงนี่ตรงนี้เหมาะแล้วโอเควางเลยครับ ไปอาบน้ำก่อนตอนนี้ตัวเหม็นแล้ว ป๊าบขอน้ำหน่อยครับมีไหม มีน้ำให้ผมใช้ไหม มี เก็บก่อนไม่มีไหมไม่มีนะเก็บก่อนครับเก็บก่อน เก็บก่อนโอเคเก็บก่อน ครับ หานี่ไม่ใช่รังนี้รังนี้ อ๋อมีน้ำ2 ขวดพอดีเลยครับอาบน้ำได้พอดี แต่ผมไม่มีที่เติมน้ำมาดิตอนนี้ อาบน้ำให้ตัวหายเหม็น เสื้อผ้าใกล้จะแตกเต็มทีแล้วครับ มา ไงต่อเนี่ยนี่ไม่มีแล้วเก็บก่อน ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ คือต้องไปฟาร์มอ่ะตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะ โต๊ะไม้มีอันเดียว โอเค ไปฟาร์มดีกว่าครับ เดี๋ยว ผมจะใช้ความเร็วสูงสุดในการฟาร์ม เป็นไงเป็นไงเป็นไงเรียบร้อยฟาร์มเสร็จแล้วครับ <laughs> โอเคนี่คือสิ่งที่ผมได้มาเดี๋ยว โอเค ดูกัน โอเคฟาร์มต่อยังไม่พอใจครับ เพราะว่าของมันยังไม่ตันนะเหล็กเราก็ได้มาน้อย โอเคเข้าไปต่อครับ โอเค วาร์ปโอเคเรียบร้อยฟาร์มเสร็จแล้ว โอเคเราได้มาประมาณนี้นะ ไปเก็บของกันครับ ของก่อนเก็บของก่อน โอเค หลังจากที่ไปทำการฟาร์มมาเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ได้อุปกรณ์มานิดหน่อย ได้อุปกรณ์มานิดหน่อย พอที่จะสร้างอะไรต่อมีอะไร โอเคเผาต่อ อันนี้เราต้องมีเยอะๆครับเราจะเอาไปคราฟมีด มันต้องใช้เยอะมาก คราฟอะไรวะมีดอะไรวะ มีดพระมันต้องใช้นี้นะ แล้วก็หนังสัตว์ นี่ตัวหนังสัตว์นี่ตัวดีเลยต้องใช้เยอะมากครับเก็บไว้ สัตว์หญ้านี่เอาไว้ทำเสื้อผ้าครับ อันนี้เมล็ดพันธุ์ปลูกต่อไปครับ ปลูกต่อไปเอาแครอทเข้ามาครับเดี๋ยวไปทำอาหาร เก็บไว้ก่อน เชาะแชะ นี่หลังนี้ดีกว่า เก็บแครอทไว้ก่อนครับ พอ หนังสัตว์เก็บหนังสัตว์เก็บไม้เก็บเหล็กก่อน กลับไปเผาครับต้องเอาไปเผาเตา เอามาอีกเอามาอีก เก็บเหล็กไปก่อน เฮ้เผา10โอ้เผาแค่นี้ไปก่อนนะไม้ไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ9เอง มาต่อดีกว่า โอเค เผา มันต้องใช้เยอะนะโอเค เก็บไปก่อนตอนนี้เราก็ ค่อนข้างที่จะขาดแคลนไม้แล้วนะ เก็บไว้เก็บไว้อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ได้มาในการเก็บ ดูของครับ นี่เก็บไว้นี่ก่อน เก็บผ้าเทป กาวลูกปืน ทรานซิสเตอร์ ล้อนี่เอาไว้ใช้ ยังไม่ได้ใช้เร็วๆนี้นะ เก็บไว้นี่ก่อน ขอดูหน่อยซิมีอะไรใหม่เอาให้นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อโอเคเรายังไม่สนใจ อีกที่นึงก็จะเป็นรหัสบังเกอร์ A โอเคครับ มอไซค์ยังเหลือเยอะนะ ผมต้องเอาอุปกรณ์ที่ต้องใช้ของมอไซค์เนี่ย ไปหามาให้ครบนะขอจำกัน มันจะมีลูกปืนสกรูสายไฟ ยางนะ แล้วพวกนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปอย่างละ1ชิ้นนะ โอเคนี้แบ่งออกปั๊บเอาไปแค่ชิ้นเดียวแล้วก็เวลาเก็บมันจะได้ง่ายนะจะได้ไม่ต้องจำว่าเราจะเก็บอันนี้ดีไหม โอเคยาง อะไรอีกนี่ ไปดูอีกทีดีกว่ามันต้องใช้อะไรวะลืมไปแล้วอ่ะ มันเรียกให้ไปไหนสักอย่าง เฮ้ยไม่มี ตอนแรกคิดว่ามีของที่รถบรรทุกนะไม่มี อันนี้ก็ยังคราฟไม่เสร็จ ต้องหาเยอะเลยวะ มีไหม ไม่เอาไม่เอา ยังหาอะไรครับ ฟังต่อยังคราฟไม่ได้เรื่อง18ผมว่าต้องไปฟาร์มก่อนวะ เฮ้ยนี่ครับได้แล้วครับเอาไว้ตากหนังสัตว์ ไว้คราวหน้าแล้วกันนะจ๊ะ โอเคหา อุปกรณ์พร้อม น็อตเอามาตัวเดียวพอแบ่ง เก็บให้หมดเก็บให้หมดหมาก็เห่าอยู่นั่นแหละหาย มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม เก็บมาครับ ปั๊บเก็บมา แล้วก็ไปเก็บก่อน เก็บไหนได้เนาะเก็บนี่ไว้ก่อนก็ได้ครับ เราต้องสร้างกล่องเพิ่มนะ โอเคมีลูกปืนสายไฟ มันต้องใช้บ้างลูกปืนน็อตสายไฟยางแล้วก็ เหล็กเขียดนั่นมันคืออะไรก็ไม่รู้ผมก็เรียกไม่ถูก นี่ครับได้ประมาณไม่ได้นะต้องใช้ไม้ครับ เดี๋ยวครับก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะได้ตักหนังสัตว์ไว้นะ เฮ้ยรำคาญหมาวะยิงทิ้งแม่งเลย เชือก แล้วขอดูกิน มีเชือกมีเหล็ก มีเหล็กมีเหล็ก ไปดูกัน เชือกโอเคเชือกพอแล้วครับ ต่อไปจะเป็นเหล็กพอแล้วเหลือไม้ขาดแค่ไม้อะตอนนี้ ไม้เวล2ผมไม่ได้ทำไว้เลยวะ โอเค สูตรเดิมมีอันนึงนะ ป่ารื้อบ้าน <laughs> นี่เลย สูตรในตำนาน รื้อบ้านเอาไม้ เดี๋ยวค่อยซ่อมคืนครับขอสร้างก่อน รื้อกำแพงโอ้ได้มาละ8ท่อนพอไหมไม่พอขาดอีก8ขออีกท่อนนึงแล้วกันนะจ๊ะ ท่อนนี้เลย ยังไงต้องรื้อกำแพงออกอยู่แล้วครับเพราะว่าต้องสร้างใหม่แล้ว โอเคเรียบร้อยครบ ครับเลยแล้วกันนะจ๊ะ อันนี้มันคราฟได้2อันนะ สร้างแม่งเลยครับ ฟับ เราอันนี้ไปตากเลย หนังสัตว์ไปตากไว้ก่อนนะ จะได้คราฟมีดได้ คราฟมีดคราฟแฉลงเนี่ยใช้หนังสัตว์ โอเคอันนี้ก็ คราฟได้นะเดี๋ยวเราไปเอาเหล็กกับไม้ครับ ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเค ครับเหลือเหล็กกับไม้ต้องไปเอาเหล็กกับไม้ก่อน นี่อยู่นี่ เหล็กกับไม้โอเคไม้กูหมดแล้วไม่เหลือแล้ว เอ๊ะรำคาญหมามากเลยเนี่ย กูไม่ไป เห่านั่นไหนหาย โอเคครับวางครับ มันวางได้2ตัวนะตรงนี้วางเลยครับปั๊บ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ ไปดีกว่า เอาไม้ไปเข้าไว้ เก็บก่อน เก็บพวกนี้ก่อน ไม้เก็บไว้ต้องไปใส่นู่นนี่เก็บ เชือกเก็บโอเคพอครับแค่นี้แหละ เดี๋ยวเช็คดูก่อน มีอะไรยังคราฟได้ไหมยังคราฟไม่ได้อะ นี่ก็เลเวล16นะ นี่เลยโอเค เดี๋ยวเราทำไม้แผ่นไว้ก่อนให้มันขัดไม้ไว้ก่อน โอเคออกครับ เราจะต้องไปฟาร์มของพวกนี้นะ ขอเช็คก่อนครับว่ามีอะไรบ้างเนี่ย ประตูไม่มีเลยนะแถวนี้ หาทางออกก่อน โอเคเจอประตูแล้วไป มาครับฟาร์มอย่างไวครับ ออกมาฟาร์ม ฟาร์ม โอเคหลังจากไปฟาร์มมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย กลับเข้าบ้านมาสร้างบ้านต่อครับ โอเค ได้อุปกรณ์มานิดหน่อยได้ปืนมากระบอกนะครับพอดีไปที่เครื่องบินตก เก็บปืนไว้ต้องใช้ปืนเยอะหลายกระบอกเหมือนกันครับต้องไปถล่มบังเกอร์ ผมต้องไปเอาอะไรชิ้นส่วนอะไรรถยนต์มอไซค์ที่บังเกอร์นะต้องเก็บปืนไว้เยอะๆเลยสัก10กระบอกอะถึงจะไป เปิดบังเกอร์ได้อะ ต้องไปบ่อยๆด้วยต้องไปเก็บการ์ดแดงให้ได้อะ มันมียักษ์ใหญ่อยู่เราแม่งใช้อาวุธอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกจากปืน โอเคแบ่งเก็บ อันนี้แบ่งออก ตัวจะเอาไงวะ เลเวลเรายังไม่เยอะไง โอเค แบ่งออกมาก่อน แบ่งออกมาก่อน เก็บไว้อันหนึ่งก่อน เพื่อง่ายต่อการจดจำว่าเราต้องเก็บอันนี้นะ แบ่งออกมาก่อน โอเค คราวนี้ อันนี้ได้แล้วนะเมื่อกี้จากที่เราไปฟาร์มมาใช้เวลานานนะ ฟาร์มไป 4-5 ชั่วโมง โอเคทำต่อครับ เราจะเก็บหนังสัตว์อันนี้ก็ครบละโอเค อันนี้ก็ครบละลูกเก็บลูกหมดนะ เก็บไว้ โอเคครบมาแล้ว ผมว่าผมขาดไม้อย่างแรงเลยนะตอนเนี้ย ไม้ผมหมดว่ะ เดี๋ยวผมขอเก็บอุปกรณ์แล้วไปเอาไม้อย่างเดียวได้ไหม ไม่มีอะไรแล้วอะ สปริง เก็บเลย แล้วก็เอามีดมาเอาสปริงไปเก็บ เอามีดไปเล่นนึง แครอทไปสักหน่อยดีกว่ามั้ยไม่ต้อง ยังไม่ได้สร้างไอ้นี่เลยโอเคเดี๋ยวสร้างอันนี้ก่อนครับ มันต้องใช้อะไรไม้โอเคไม้ได้มั้ย เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อนไม้ไม่มีเลยตอนนี้ เดี๋ยวมาฟาร์มไม้แป๊บนึงครับ รอสักครู่ ไปพร้อม โอเค หลังจากไปทำการฟาร์มมาสำเร็จ เราก็ทำการกลับมาถึงบ้านไปที่เรียบร้อย อ้าว ประตูไม่มี เดี๋ยวนะ เราสร้างประตูกัน โป๊ะ เอาใกล้ๆเลย เกียรตามหานะ โป๊ะ โอเค เห็นไหม ได้ประตูแล้วครับ มา โอเค เติมเลย ไม้ ป้า เป็นไง ไม้เต็มกระเป๋าอะ <laughs> ตั้งใจไปเอาไม้ให้เลยสัส โอเค ไม้เผาไป ทำหน้าที่ของมึงไป เตาเผา เผาไป เอา มาดิ มาดิครับ อันนี้เก็บไปก่อน เหล็กเนาะ อันนี้ เผา ปลูกไป นี่เก็บมา โอเค แบ่งมาครับ แบ่งไม่ได้ เดี๋ยวแบ่งตรงนี้ ปลูกกันคนละ10อ่ะ ได้10มันจะได้ อันนี้20นะ เม็ด10เม็ดอ่ะ จะได้แครอท20อัน โอเค ตอนนี้ผมพอมีไม้มีอะไรนะ จะมาสร้างอุปกรณ์ต่อกัน นี่ต้องคราฟอันนี้ครับ เอาไว้เก็บของ คราฟอีก คราฟอีก อ้าว อ๋อ พื้นที่เต็ม โอเค สร้างกัน โอ้ มันไม่มีที่เก็บของ ต้องสร้างเพิ่ม มันสร้างตั้ง40อันนู่น สร้างอีก2 โอเค วางครับ 1 วาง2 โอเค เอาของไปเก็บก่อนครับ เคลียร์ของก่อน ไม้มา ไม้มา หาที่วางไม้ก่อน นี่แครอท ก็ไม้ ลงไม้ไปเลย ไม้หมด ไม้ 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 โอเค ไม้ เก็บหินมา โอ้ สุดยอด นี่แหละ ลงหินไป จะได้จำง่ายๆครับผม โอ้ สุดยอด ต่อไป อันนี้อะไรดี ไม้ไป หินไป เป็นไง ปะ ลงหินไปครับ โอเค เดี๋ยวอุปกรณ์เบ็ดเตล็ดนะ ไม้ วางอะไรเนี่ย อันนี้เอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์เบ็ดเตล็ด โอเค ใส่ถ่านไว้ก็ได้ครับ ใส่นี่ไว้ก่อน โอเค แบ่งครับ คราวนี้เราจะไปฟาร์มหาอุปกรณ์พวกนี้นะ อันนี้ไม่เอาไป เชือกก็ไม่เอาไปนะ เอาไปแค่นี้ 3 อย่าง เดี๋ยวไปเอามาเพิ่มอีก มีอะไร ยางมีแล้ว โอเค สกรูมีแล้ว นี่ก็มีแล้ว มีไหม สายไฟลูกปืนครับ เก็บไว้ โอเคเก็บลูกปืนไว้ครับ เฮ้ยผมครับเอ้ยยังไม่ได้นะ เลเวลมันน้อยเกินมันทำอะไรไม่ได้อะ กองไฟมาทำกับข้าวก่อนครับครับกองไฟ ใช่ เดี๋ยวเอาหาอุปกรณ์กัน โอเคมันจะโอ้ยปวดฉี่แล้ว เดี๋ยวขอไปเยี่ยวกันครับ ปวดเยี่ยว <laughs> เป็นไงปวดเยี่ยวด้วย น้ำกูยังไม่ได้แดกเลยเหี้ยปวดเยี่ยวเฉยอ้าวตัวเหม็นอีกไอ้เหี้ยน้ำไม่มีแล้วอ่ะ กูไม่มีน้ำเลยเพื่อน ลองไอเดีย ตัวกรองน้ำก็ยังไม่ได้ทำ นี่ใช้อะไรบ้างไม้ ผ้าแล้วก็ไอ้เหล็กแหลมๆ โอเคนี่มีอยู่ครับผ้าก็มีอยู่ หาไม้มาอีกหน่อยหนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะ นี่ไง โอเคครับเลย ร้า ได้มาแล้ว แล้ว มันจะครับอะไรต่อได้กองไฟครับกองไฟ เอามาทำกับข้าวเดี๋ยวนะ ใช้นี้ ใช้ ก้อนหิน หิวด้วยตอนนี้กูครับได้แล้วครับ ร้อยสร้างเลย ต้องทำอะไร โอ้จะตายหาแล้วโอ้แต่ครับได้2อันนะโอเค สร้างเลยครับ ไปสร้างตรงพื้นดินดีกว่า โอเค1อัน2อันเรียบร้อยครับ อันนี้วางข้างๆกันเลยครับนี่แหละ ตอนนี้ผมหิวน้ำหิวข้าวหิวทุกอย่างเลย น้ำไม่มีให้กินแล้วเดี๋ยวประเด็น เดี๋ยวนะ ทำกับข้าวก่อน โอ้ ไม้ลงโอเค ทำกับข้าวก่อนโอ้ ได้แล้วรอให้มันสุกกัน ตอนนี้ผมต้องกินแครอทดิบๆไปก่อนนะครับ กิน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  กินกินกิน แต่ก็ยังตัวเหม็นอยู่ โอ้น้ำก็ไม่มีโอเคไม่นี่ก่อนเดี๋ยวไปกองครับ ไม่มีแล้วกูไม่มีน้ำแล้วผมว่าผมไม่มีแล้วนะ น้ำนี่ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ เช็คดูก่อน โอเค มันมีอีกทางหนึ่ง ที่เราจะได้น้ำมา นั่นก็คือ จะไปกองก่อนเอาไปกองก่อน เราต้องเข้าไปดูโฆษณานะ <laughs> เพื่อให้ได้น้ำมา วันนี้ปืนโอเค อ่ะโอเค ไปตรงนี้ครับ แล้วก็กล่องจดหมายนี่ หาน้ำรับมา โอเค เรียบร้อย ได้น้ำมาแล้ว ปั๊บ แล้วก็ไปอาบน้ำ ตรูด อาบเลยครับ รอสักครู่ ถ้าไม่อาบน้ำตัวเหม็นนี่ เราเดินไปใกล้ๆซอมบี้เนี่ย ซอมบี้มันจะได้กลิ่นเรานะ เราจะต้องอาบน้ำให้ตัวสะอาดอยู่ตลอดเวลา นี่ โหไป สัก20 นาที สร้างอันนี้ได้อีกอันนึงป่าวะ เก็บไว้ก่อน อันนี้มา มีอะไรอีกไหม โอเค กาวก็เอาไปด้วย เผื่อมีนะ อันนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว นะ ขอดูที่เถอะ นี่ก็ไม่มีแล้ว มีเทปอันนึง โอเค แบ่ง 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 โอเค เราจะเอาไปแค่อย่างละชิ้น ตอนนี้ก็น่าจะครบหมดแล้วนะ ไม่มีอะไรละ ลุยกันเลยดีกว่าครับ ขอเอาเสบียงไปหน่อยเนี่ย โอเค อันนี้ผมมีแฉลงแค่อันเดียว มงมีดอะไรแม่งแตกหมดแล้วอ่ะ นี่หมวก เสื้อ นี่ยังไม่ต้องคราฟอยู่ เก็บไว้ก่อน นี่ทำเสียเวลานะ จะเอาหรือเปล่า คิดอยู่เนี่ย รองเท้าสักคู่ไหมเนาะ ช่างใจ เอาไว้ก่อนนี่เดี๋ยวกูฟาร์มก่อนแล้วกันครับ อันนี้เดี๋ยว อันนี้เก็บก่อน ให้มันเหลือชิ้นเดียว แบ่งออกมา โอเค แบ่งออกไป แบ่งออกไป โอเค เก็บให้หมดครับ เอาให้เหลือชิ้นเดียว โอเค เรียบร้อย ลุย คราวนี้ผมจะไปฟาร์มตามนี้นะ อ่ะ ผมจะเร่งความเร็วสูงสุดไปฟาร์มกันครับผม ดู พร้อม ลุย โอเค หลังจากฟาร์มไปสักครู่หนึ่งครับ เราก็ได้อุปกรณ์มาตามนี้ อ้าว ผมไม่ได้เอาทรานซิสเตอร์กลับมา อ้าว ปวดเยี่ยวอีก เฮ้ย ฉี่ก่อน โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมไม่ได้คราฟอะไรมาเลยนะ ผมแค่เอาอุปกรณ์ในกล่องอะหาจากป่านู้นป่านี้มา โอเค ยังไง part นี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ <laughs> กลับบ้านรอไว้เลย บ๊ายบาย สวัสดีครับ